ดาวฟรีดอม
ได้แล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องดาวฟรีดอม Channel อีกแล้วนะครับทุกคนวันวันนี้นะครับดาวมาไล่ของเพื่อนอีกแล้วนะครับทุกคน ร้อนมากวันนี้ วันนี้ครับทุกคนดาวมาไร่ของเพื่อนนะครับแล้วก็หิวข้าวนะครับก็เลยแบบอยากจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศจากกินข้าวที่บ้านมากินข้าวที่ไร่อะครับทุกคนวันนี้ดาวก็เลยแบบมาทำต้มในหม้อดินนะครับทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนต้องรอติดตามชมได้เลยนะครับเดี๋ยวดาวก็จะไปตั้งกล้องทำอาหารเลยนะครับทุกคนไปเราไปกันเถอะ มาทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาก่อไฟกันก่อนนะครับ เห็นฮาวะ เดี๋ยวผมจะฝากให้เพื่อนดังไฟนะครับทุกคนเดี๋ยว ผมก็จะไปล้างไก่ล้างอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าไปเดี๋ยวไปล้างไก่พร้อมๆกับดาวนะครับเฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาล้างไก่ก่อนนะครับ นี่ อันนี้ เพื่อนผมซื้อมานะครับ
โอ้โหใส่ได้อยู่ สองขาสามขาแบบตุ่นๆอ่ะ เอ๊ะแบบตุ่นๆอ่ะเออใช่เค็มอร่อยแล้วเนี่ย อืมใส่ที่ไหนเลย ล้างกันแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราใส่ถุงกัน ต้องตัดเล็บแบบต้องตัดเล็บก็ได้นะครบอ่ะไม่ต้องตัดหรอกตัดเลย คือแบบเป็นคลิปที่เต้ลงทุนโคตรๆเลย ลงทุนที่ตายเป็ดครับทุกคน
อ่า เสร็จแล้วทุกคนครับตอนนี้ไฟก็เริ่มติดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งน้ำร้อนเลยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะตั้งน้ำร้อนหม้อดินเผาเลยนะครับทุกคนโอ๊ยควน อ่า ก็โออยู่นะ ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับน้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราก็จะใส่ตะไคร้ไปเลยนะครับเพื่อ ดับคาวสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็จะใส่ข่าไปนิดหนึ่งนะครับอ่ะ อ่ะแล้วก็จะใส่ หอมแดงหอมแดงสักนิดนึงเออเพื่อเพิ่มความหวานในน้ำนะครับทุกคนอ่ะใส่ไปเลยแล้วเราก็ปิดสักนิดนึง โอเค รอ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเอาพริกนี่ใส่ใส่หมดเลยว่ะ
ใส่หมดเลย
โอเค
ระดับเราแล้ว
จัดไป
ขี้แตกแน่เหี้ย <laughs> ตอนนี้ฝนตกแล้วว่ะแต่แดดออก
อืมฝนตกแดดออกนกกระจอกออกจากรัง
เอาดังเอ๊ะ มึงเต็มไปเนี่ยหมายถึงกูกับมึงเนี่ยเต็มไปเนี่ย โอ้น่ากินว่ะ
น่ากินอย่างไม่ได้ทำอย่างเลย
เราลอง แกะ
นี่นะครับทุกคนพริกสูตรดาวเองนะครับทุกคน เหมาะ วันนี้เราก็จะมา เออผมดาวลืมบอกเลยนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาทำต้มซ้ำ
ต้มสลัมสลัม
<laughs> ต้มยำไก่นะครับทุกคนนี่คือแบบพริกโคตรเหมาะครับทุกคนไป เดี๋ยวรอน้ำเดือดแหมกำหนึ่งก่อนแล้วเราใส่พริกใส่พริกแล้วเราก็ใส่ไก่ไปน้ำเดือดแล้วเพื่อน
ต้องรอน้ำมันเหลือง
ได้แล้วมั้ง
กลหน่อยดิ
ได้แล้วเนาะ
ยังหอมแดงมันยังไม่นี่ไม่แตกเลย หน่อยนิดใจเย็นน้ำมันใกล้เหลืองแล้ว
วัยรุ่นใจร้อนอะมีปัญหาอย่างวะ
เสร็จ เออ
มาแน่ได้แล้วมั้ง
เออเอา
เออใส่พริกก่อน
เออคนเอ้ย
มาทุกคน เราก็จะใส่พริกไปเลยนะครับ เราจะต้มน้ำพริกก่อนสูตรใครเป็นยังไงไม่รู้สูตรดาวเป็นอย่างนี้ครับคือแบบ
โอ้
ก้อนเบลเลอร์เทอร์
โอ้โหน้ำแดงเจ๋ <laughs> ต้องอร่อยแน่ๆเลยว่ะ
นี่แหละ ฝีมือขายละ ไปต้มน้ำให้มันเดือดสักนิดหนึ่งก่อน
ฟี
หอมมากนะครับทุกคนใส่เลยใส่เลยไปไปทุกคนไปต่อเลยครับค่อยๆลงขาแรกเอ๊ะขาที่สองโอ้โหโคตรใหญ่ครับโอ้โหน้ำจะล้นหม้อใช่หมดแล้วเนี่ยขาที่สามเฮ้ยน้ำจะล้นหม้อแล้วว่ะเออขาที่สี่ต่อไปเลย โอเคก็ไปตัดเขา ไอ้หม้อดินเนี่ยตามปกตินะครับถ้าเอาไปต้มยาจะเหมาะมากนะครับ จะเหมาะ จะเปิงมากนะครับถ้าเอาไปต้มยาครับมันจะเปิงมากเลยนะทุกคนเนี่ยน้ำมันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ โอ้โหทุกคนครับเป็นยังไงครับ มันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับทุกคน
ซูมใกล้ๆดิเอาไปเป็น intro ก็ได้ สวย
พอแล้ว โคตรเดือดอ่ะทุกคน
โอ้ถ่านกูจะดับ ซ่องกูเพราะงี้แหละ กูจะตัดนี้ออก
ไก่เราก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับทุกคนเราก็จะมาตุ๋นไก่อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะมาหวดหวดหวดเข้ากันเลยนะครับทุกคน ไป ทุกคนตอนนี้ไก่ก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยครับ
หอมเปอร์
ร้อนป่ะ บีบมะนาวใส่
โหโคตรสวยอะ
พอแล้วเนาะ
เออ
ร้อนป่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมโชว์เลยนะครับทุกคน
<laughs> กูว่าแล้ว สดแรงเกิน เปรี้ยวไหม
เหมาะ รอบนี้เหมาะ
ป่ะป่ะสุดยอด
ไปกินข้าวละกินข้าวละ
ไปพอไหวแล้วไปตั้งกล้องเองนุ่งเนี่ย <laughs> กูกินข้าวแล้ว กูจะนั่งตรงปูนเด้อ
ไหน
ลงหาหน่อยต้องหิวก็เนี่ยเห็นแต่ไม่เป็นไรมันจะเป็นจุดเด่นของคลิปแป๊บนึง กูลองเปลี่ยนมุม หิวข้าวแล้วแกไอ้เหี้ย น้ำลายย้อยแล้วแก
ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งกินกับเพื่อนเลยนะครับต้มไก่แบบแซ่บๆเลยนะครับทุกคน ต้มยำไก่แซ่บๆอะครับทุกคน นั่งพื้นไปเลย
ไม่กูจะเอานี่เป็นที่พิงหลังกู
อ๋อ เอาไปข้าว นี่นะครับ ข้าวแม่ห่อมานะครับอืม
แน่เลย
ขอประเดิมก่อนขอประเดิมละขอประเดิมละแม่งทนบ่ไหว มาทุกคน
ทุกคนอยากกินนะดิ
<coughs>
<laughs>
อือหือ
โอ้ข้าวสวยงามมากขอประเดิมน้ำก่อนเลยแล้วกัน
โคตรเหมาะ เหมาะจริง ซดไปเลยกลัวอย่างฮ้อนกับฮ้อนแค่นี้เอง
อืมโคตรร้อน
เหมาะเออสัตว์ อร่อยจริงๆครับทุกคน
อืม หอมแดงหวานมาก โอ้ยร้อน
นี่ เอาน้ำราดใส่นี่ แล้วก็ตัก
โหคนพริกเนี่ย
อือหือ
ค่อนข้างเผ็ดเลยนะครับ ไตเป็ดอยู่ไหนวะเรา
ไตเป็ดเหรออยู่ตรงนี้
<coughs> เบาๆตอนนี้พวกผมไม่ได้ดับไฟนะทุกคน
หม้อไฟแบบ
ใช่
ดิจิตอล
กินแบบหม้อไฟ
เอาไปเอาตีนไก่ไปก่อน
กูจะเอาไต <laughs> อย่ามาแย่งไตกู
นั่นไง
นี่ไง
เออ
สัตว์ ไม่ได้กินแล้ววันนี้เลย <laughs> หายเลยเฮีย
อยู่นี่ไง
เฮ้ยนายติดมาอ๋อหอมแดง
กูขอลองไตเป็ด เอาไปนี่นี่นี่
พอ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 เริ่มร้อนมือแล้ว
อ่า
โหคนมันร้อนมากนะครับตอนนี้คือความร้อนเนี่ยทะลุใบตองมาแล้วนะคุณ
นี่ทุกคน มากินข้าวบ้านๆจีกับม่วนกันเก่านะ
ใช่ ได้บรรยากาศคลายเครียดจากงานดี
ดูเลยครับทุกคน อืม
สุดยอด
ไต่เป็ดกำลังพอดี
เปื่อยเลยใช่ไหม
อืม
อือหือ คนร้อน ลวกคอเลยสุดยอด
เป็นได้ฝีมือฮะอร่อยครับเพื่อน
ก่อไฟไม่ใช่เป็นอ่ะ
<laughs>
<laughs> อืม
อือหือ ตักมาขาก้อยยุ่ยมาเลยอ่ะ
อืม
อือหือ
ทุก
คุณนุ่ม
ทุกคนลองไปทำพอนะครับ เวลาเนี้ยงานมาอีกเหนื่อยๆครับเข้าเข้าให้เข้านาครับทุกคนแล้วบางยองลองแย่งกินอีพอ
อร่อย
อร่อยเนาะ
เออแบบเผ็ดๆร้อนๆเหมาะ
อืม
นี่นี่
อร่อย
ตักน้ำมาราดใส่คล้ายๆซอส หวดเลย หวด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  อือหือ
อืมโคตรแซ่บเลย
หม้อไฟหม้อไฟ
อืมน้ำร้อน อ่าลวกคอเลยสุดยอด ตีนไก่ครับทุกคน
ไหนขอลองบ้างดิตีนไก่จะเป็นยังไง
โคตรเปื่อย
เปื่อยป่ะ
อืม
คือเปื่อยเลยอะ โคตรเหมาะนะ
อืม สุดยอด โคตรน้ำ เอาโคตรร้อน อืม ร้อนแบบนี้แหละ ลวกคอดิ
ใส่เบอร์กี้ย่างไปแล้วนะ
ใช่ อืม ขาไก่เปื่อยมากอะ
นี่ครับ อือหือ
สุดยอด กูเชื่อคนดูต้องต้องหิวอะ
อืม
คือไก่มันโคตรเปื่อยอะแบบ นุ่มอะเอาง่ายๆคือนุ่มอะ
ไก่ตุ๋นหม้อดินนะไก่ตุ๋นต้มแซ่บหม้อดินไฟ ไก่ตุ๋นต้มไฟหม้อดินฟืน
พอเถอะ <laughs> ทุกคน
อ่า
อือหือ
คือแบบอร่อย อร่อยไม่เคยกินมาก่อน เพราะว่ามันอร่อยแปลกๆ เนี่ยครับทุกคน
อ่าลวกคอเลย
อือหือ
โอ้ย ร้อน
อ่า
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนสุดยอด สุดยอด
อือหือ อ่า
หมูไก่เปื่อยมากอะ เป็นเพราะแอลกอฮอล์อัดแท่งครับทุกคน
อ่า ยังไม่จบเรื่องแอลกอฮอล์อัดแท่ง
ขิงขิงหน่อยขิงหน่อย
หม้อเดือดปุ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 ด
ตอนนี้สี่โมงกันเนาะ ทำแต่กี่โมงนะ
เที่ยงเออประมาณบ่ายหนึ่ง
บ่ายหนึ่งนะบ่ายโมงอะ
มาทุกคน
ทุกคน <laughs> มาทุกคน อืมไก่มันแบบ นุ่มอะ
นุ่มอร่อย
เนื้อก็แน่นเพราะว่าไก่สดเพิ่งซื้อมาแบบสด
คนทำหน้าตาหล่อไงมันถึงออกมาอย่างเงี้ย
ๆแฮปไปแฮปกลับบ้าน โอ้เผ็ดมากอะ
นี่ต้องเอาข้าวราดแกงเอาแกงราดข้าวนิดนึง
ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว มีรสเค็มนิด
อือ
ๆโอ้ยไม่ใช้แล้วช้อนอ่ะทุกคน สดๆอ่า อืม
หม้อไฟธรรมชาติ
ยอด อ่าลวกลิ้นลวกคอ อืม
อ่า สุดยอด
ตอนตั้งตอนตั้งแคมป์ฝนไม่ตกนะ
ไหนวะ
แต่นี้ได้กินชาบูหม้อไฟไปแล้วเนาะ
เออ
ไตเป็ดทุกคน อ้ออร่อย มึงกินไตยัง
กินละ
อ้ออร่อย
อ่า อร่อย
เพื่อ <laughs> เฮ้ย สุดยอด อืม
กำลังนุ่มๆเหมาะ
อืม
น่าเคี้ยวกระดูกอะนะ
อืม
กระดูกน่าเคี้ยว
ใช่ เฮ้ยเผ็ดจนรูดเลย อืม อืม
ไหนวะ ไหนไตเป็ดบ้างวะ นี่ กูเอาแล้วนะ ไตเป็ดครับทุกคน
อ้ายน้ำร้อนลวกคอ
อร่อยใช่ไหม
ใช่ มันต้องแบบนี้
เออ ชอบแบบนี้ก็ใส่แบบนี้
ผมว่าไม่ต้องใส่นะมันกล้องก็ไม่เห็นเยอะ กินเกินไป
อร่อยจริง จริงจังเกินจนแบบ ลืมพูดคุยกับท่านผู้ชม
เออ มันอร่อยเกินแบบจริงจังกับการกินมากเกินไป คือน้ำมันร้อนแบบลวกคอเลยนะทุกคน ต้องเป่าก่อน เอาให้ลวกปากเลย เอาให้ลวกคอสุดยอด เอ้ยไม่ค่อยเผ็ดเนาะ ลูกนี้ใส่พริกเยอะกว่านี้
พริกมันโค่นอยู่ตั้งล่าง
อืมใช่
มันต้องเดือดเดือดเดือดกว่านี้
อ๋อไม่ต้องคนละ <laughs> โอ้ยพริกเยอะเกิน
นี่ ตักราดเข้าไปเลยแล้วก็ตัก เนื้อไก่ล้วนๆครับทุกคน ทางตรงไม่มีอ้อมถ้าจะอ้อมนู่นไปทางถนนใหญ่ครับทุกคนแพมแพม
โคตรแป๊ก
<laughs> เป่าก่อนเป่าก่อน
ดูไหม
เฮ้ย
เอ้ย
เอามาลาดเห็นสักหน่อยเนาะ เนี่ยเนี่ย แล้วมาโซดกำเนาะ อืม พริกล้วนๆ อืม
อืม อร่อย ยอด อร่อยว่ะ ต้องมีก๊อกสองแล้วรอบหน้า อ่าลวกคอ
มาเหรอ
อืม อืม โควิดก็ไม่รอดอะบอกเลย ซดน้ำร้อนขนาดนี้
สมุนไพรแน่นๆ
อืม อืม เฮ้ยร้อนคอ น้ำโคตรร้อนเลย
กลิ่นจากมุมมามอ่ะ
โอ้
อันสุดท้ายแล้วครับทุกคน หมดแล้ว หมดแล้วทุกคนข้าวก็หมดแล้ว
อืม
สุดจัดประหลัดบอก เม็ดถ้าดูคลิปนี้นะโคตรสุดยอดอ่ะเพื่อน มันเข้มข้นหน่อย
<laughs> นะ สมุนไพรนี่มันสุดจัดจริงๆว่ะ
ทุกคนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดาวฟรีดอมถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ตะคริวกิน อุ้ย